สวัสดีครับ เว้าจาภาษาเกษตร เป็นรายการสดๆถ่ายทอดออกจากสวนบักนาวแป้นเกรียงไกร สวนไผ่หวานหนองโดน มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ 4 เมษายน 2559 เวลาประมาณ 6:35 น.มื้อนี้สิผสมสารเคมี เพื่อฉีดพ่นป้องกันกำจัดพวกแมงปีกแข็ง มันจะมีแมงอีนูน แมงสะงอบ พวกแมงปีกแข็งทั้งหลาย การฉีดพ่นเพื่อจะให้ได้ รับผลประโยชน์สูงสุดคือให้ต้นไม้ได้รับสารเคมีพร้อม รับธาตุอาหารพร้อมๆกันผมก็จะผสม ปุ๋ยสูตรเร่งโตของเกรียงไกรไทยอ่อน ใส่ลงไปน้ำ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ประเทศไทยมีความแห้งแล้งหลายที่สุดเลย น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เหลือ 0% บ่สามารถที่นำน้ำอยู่ในเขื่อนไปใช้ได้อีกแล้ว ต้องนำน้ำจากก้นเขื่อนขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้เพื่ออุปโภคบริโภคเท่านั้น เขื่อนอุบลรัตน์ ประกาศว่าบ่สามารถเอาน้ำให้เกษตรกรบ้านเฮาได้ใช้ แต่ผมติดใจเรื่อง เอาน้ำให้โรงงานอุตสาหกรรมได้ใช้อันนั้นเพิ่นก็สิมีเหตุผลของเพิ่นเนาะ เฮามาเว้าเรื่องน้ำ พี่น้องครับ ต่อไปนี้สินค้าเกษตรขอทำนายไว้ว่าสินค้าเกษตรสิแพงทุกชนิดเลย เพราะว่าใส่น้ำ แล้วน้ำบ่มีในเมื่อต้นทุนน้ำแพง ต่อไปสินค้าเกษตรของเฮาสิแพง ตั้งราคาขายสูงๆให้มันลืมตาอ้าปากได้ ให้มันแพงทอทองคำไปเลย ทองคำหายาก น้ำหายากในเมื่อน้ำหายากเอามาล่อเลี้ยงผลผลิตของเฮาเฮาจะต้องขายแพงๆให้มันแพงคือทองคำ มันสิร่ำรวยกันหมดเลยต่อไปประเทศไทยสิบ่มีความยากจน แต่ว่าข้อเท็จจริงแล้วตรงกันข้ามพี่น้อง ตรงกันข้ามยังไง คนเกิดหลาย ประเทศไทยแห้งมีความยากจนมากขึ้นเรื่อยๆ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  ผมก็วาดฝันไว้ซื่อ บ่ได้ฝันดอกแต่ว่าวาดฝันไว้ว่า พี่น้องเกษตรกรของผมสิมีความร่ำรวยในเมื่อขาดน้ำ แต่ว่าอาจสิร่ำรวยเป็นบางคนก็ได้ที่มีน้ำที่สามารถนำน้ำขึ้นมาแต่ว่าภาพรวมจริงๆนะก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังได พี่น้องครับอ้าวสิเว้าเรื่องพ่นสารเคมีมาเบิ่งอีหยังแน่มื้อนี้ มาเบิ่งครับอันนี้เป็นสารเป็นการใส่หน้ากากอันนี้เป็นหน้ากากป้องกันสารพิษนะถ้าสิพ่นล่ะ อันนี้ เสื้อกันฝนหมวก แว่นตา กันฝุ่นกันละอองฝอยของสารเคมีเอาสาร ปกติถ้าสิพ่นสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูแมลงเนี่ยสิต้องพ่นยามมื้อแลง แต่ว่าอันนี้เฮาพ่น ปุ๋ยทางใบไปน้ำผมก็เลยต้องพ่นยามมื้อเช้าแต่ว่าจริงๆควรที่เช้าก็นี่มันยากในการจัดเตรียมอุปกรณ์ อันนี้เป็นรายการสดๆผู้ใดเบิ่งแล้วชอบ แค่ต่อๆกันไปเลยบ่มีห่วงวิชาไทเฮานี่ต้องมาซอยกันเด้ ซอยกันแบ่งปันสิ่งมันดีๆออกไปถ้ามันบ่ดีก็บ่ต้องแบ่ง อันดับแรกเลย เนื่องจากว่ามันมี บางต้นก็สิมีแตกยอดอ่อนอยู่บักนาวผมว่าแตกยอดอ่อนอยู่ผมก็เลยใส่0 52 34เข้าไปนำพ่นเข้าไปนำ ใส่เข้าไปผมใส่บ่หลายน้ำ200 ลิตรนี่ผมใส่ กิโลหนึ่ง ต่อมา ฟังกุลานนี่สีใส่ อันนี้งวดสุดท้าย ป้องคุ้ม แค่โรคแข้งเกอร์ อาบาเมกติน บ่ได้โฆษณาให้เขาบ่ได้เกี่ยวข้องกับเขาดอกอาบาเมกตินนี่ป้องกันกำจัดหนอนช่อนใบป้องกันเพลี้ยไฟ ก็เนื่องจากว่า มันมีบางส่วนที่แตกยอดอ่อนอยู่ ขาดบ่ได้เลย คาบาลิน บ้านเฮาเอิ้นเซฟวิน บ่ได้มีโฆษณานำเขาดอกบ่ได้สปอนเซอร์บ่ได้หยัง เซฟวิน อันนี้เป็นตัวป้องกันกำจัดพวกแมงปีกแข็งทุกชนิด อัตราส่วนใส่20 กรัมต่อน้ำ20 ลิตร ถ้าน้ำ200 ลิตรใส่เท่าไหร่ไปคิดเอาเอง ต่อมา สั้นไล่ขาดบ่ได้ อันนี้เป็น น้ำยาล้างจานก็จริงอยู่แต่ว่าส่วนหนึ่งเขามีคุณสมบัติ ไปซอยจับใบซอยให้สารเคมีที่เขาฉีดพ่นไปให้มันเกาะติดอยู่กับใบบักนาวของเขาบ่ให้มันไหลโจกไหลโจก